สำนักข่าว Reuters ได้รายงานว่า Porsche AG เตรียมลงทุนตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ในประเทศมาเลเซีย โดยจะร่วมลงทุนกับบริษัท Inokom Corporation ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Sime Darby Motors โดยเป็นการอ้างอิงจากการรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ The Edge Weekly ซึ่งเป็นแหล่งข่าวเดียวในขณะนี้ โรงงานแห่งใหม่ของ Porsche จะตั้งอยู่ในรัฐเคดา ทางตอนเหนือของมาเลเซีย ซึ่งมูลค่าการลงทุนยังไม่มีความชัดเจนในขณะนี้ โดย Porsche ต้องการให้มาเลเซีย เป็นฐานการผลิตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยแหล่งข่าวภายในเผยว่า เงื่อนไขส่งเสริมการลงทุนต่างๆจากรัฐบาล ก็ได้รับการอนุมัติจากทางกระทรวงการคลังของมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเสริมอีกว่ายังมีการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์ของมาเลเซีย จากบริษัทต่างๆอีกมากมาย ที่รอการอนุมัติจากทางรัฐบาลของมาเลเซีย มาเลเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีค่ารถยนต์ระดับโลกสนใจลงทุนในช่วงนี้ หลังจากในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา อินโดนีเซียได้รับการลงทุนจากค่ารถยนต์ระดับโลกอย่างโตโยต้า ฮุนได มิตซูบิชิ และบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมยักษ์ใหญ่จากจีนอย่าง ซี เอ ที แอล รวมมูลค่ามากกว่า สองแสน ล้านบาท และยังมีลุ้นกับเทสลาที่ทางรัฐบาลอินโดนีเซีย มีกำหนดการเจรจากับตัวแทนของบริษัทในเดือนกุมภาพันธ์นี้ และหากปอร์เช่ตัดสินใจเข้ามาลงทุน สร้างโรงงานประกอบในมาเลเซียขึ้นมาจริงๆ น่าจะส่งผลกระทบกับตลาดรถยนต์หรูในเมืองไทยไม่น้อย เพราะในปัจจุบัน รถยนต์ปอร์เช่ถือว่าเป็นรถยนต์หรูระดับบน เหนือกว่า Mercedes-Benz และ บี เอ็ม ดับเบิลยู และมีราคาที่สูงมากจากภาษีนำเข้า ซึ่งการประกอบในประเทศสมาชิกอาเซียน จะช่วยแก้ปัญหาราคาที่สูงจากภาษีนำเข้าได้อย่างตรงจุด นั่นทำให้ราคาจำหน่ายในเมืองไทยจะลดลงอย่างมาก แม้ว่าในความเป็นจริง ผู้แทนจำหน่ายก็อาจจะตรึงราคาเอาไว้ให้เหนือกว่ารถยนต์หรูจากค่ายอื่น จากภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่ต้องรักษาไว้ก็ตาม แต่ก็เชื่อว่าราคาใหม่จะถูกลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญ จนทำให้รถยนต์ปอร์เช่สามารถเข้าถึงได้ง่าย หรืออย่างน้อยบริษัทผู้นำเข้าอิสระก็อาจจะฉวยโอกาสนี้นำเข้ารถยนต์มาจากมาเลเซียโดยตรง และมีการตัดราคาแข่งกับผู้แทนจำหน่ายในปัจจุบัน ข่าวนี้ทำให้สื่อยานยนต์และสื่อยักษ์ใหญ่ทั่วโลกทำการติดต่อไปยังผู้บริหารของ Porsche AG เพื่อขอคำยืนยัน ซึ่งคาดว่าอีกไม่นาน เราน่าจะได้รับความกระจ่างในเรื่องนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ